สวัสดีครับ รู้ไหมครับว่าลึกๆ แล้วในสมองของเราเนี่ยมันมีสงครามที่มองไม่เห็นเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเลย เป็นสงครามเพื่อแย่งชิงความสนใจที่เทคโนโลยียุคใหม่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นผู้ชนะโดยเฉพาะเลยครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเราถึงยอมจ่ายเงินค่าสมาชิกฟิตเนสไปตั้งแพง แต่พอถึงเวลาจริง ๆ กลับเลือกนอนดูซีรีส์อยู่บนโซฟาแทนซะงั้นคำตอบของคำถามนี้เนี่ยมันซับซ้อนกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่สมรภูมิแรกกันเลย นั่นก็คือสงครามในสมองของเราครับ ที่นี่เนี่ยมีการต่อสู้กันอยู่ตลอดเวลา ระหว่างสองขั้วอำนาจที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ซึ่งเป็นตัวกำหนดการตัดสินใจแทบทุกอย่างในชีวิตของเราเลย ลองนึกภาพตามแบบนี้นะครับว่าในสมองของเราเนี่ยมีตัวละคร 2 ตัวกำลังสู้กันอยู่ ฝ่ายหนึ่งคือเด็กเอาแต่ใจ หรือที่เรียกว่าระบบลิมบิก เป็นส่วนสมองที่เก่าแก่มากทำงานบรีดบรีดสนใจแค่การอยู่รอดแล้วก็ต้องการทุกอย่างเดี๋ยวนี้ ส่วนอีกฝ่ายคือนักบัญชีขี้เหนื่อย หรือสมองส่วนหน้าครับ เป็นส่วนที่เพิ่งวิวัฒนาการขึ้นมาใหม่ทำหน้าที่คิดวิเคราะห์ วางแผนระยะยาว แต่ทำงานช้ามาก แถมยังใช้พลังงานสูงอีกต่างหาก ทีนี้เพื่อที่จะเข้าใจว่าทำไมไอ้เจ้าเด็กเอาแต่ใจเนี่ยมันถึงชนะอยู่เรื่อยๆเลย เราต้องย้อนเวลากลับไปไกลหน่อยครับ ไปฟังเสียงกระซิบจากยุคหินกัน ในยุคที่บรรพบุรุษของเรายังใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความไม่แน่นอนทุกฝีก้าวเลย คือในยุคหินเนี่ยนะครับคำว่าอนาคตมันแทบจะเป็นความหรูหราที่เอื้อมไม่ถึงเลย ถ้าหาอาหารหรือแหล่งน้ำเจอ การเก็บไว้วันหน้า คือความเสี่ยงมหาศาลที่อาจจะทำให้อดตายได้ เพราะอาจจะมีสัตว์อื่นมาแย่งไป หรืออาหารอาจจะเน่าเสียไปก่อน สมองเราก็เลยถูกตั้งโปรแกรมมาเลยว่า เอาตอนนี้แหละ ดีที่สุดแล้ว ไอ้โปรแกรมเอาตัวรอดจากยุคหินนี่แหละครับ ที่นักวิทยาศาสตร์เขามีชื่อเรียกเท่ๆว่า hyperbolic discounting มันคือการที่สมองของเราเนี่ยจะลดคุณค่าของรางวัลในอนาคตลงแบบฮวบฮาบเลย แล้วก็ให้ค่ากับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าแบบสุดๆ พูดง่ายๆเลยก็คือ สุขภาพดีในอีก 1 ปีข้างหน้า มีค่าน้อยกว่าความสุขจากการได้กินชานมไข่มุกในอีก 5 นาทีนี้ จริงไหมครับ และตัวขับเคลื่อนสำคัญของกลไกนี้ก็คือโดปามีนครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ความเข้าใจผิดที่ใหญ่ที่สุดเลยก็คือ โดปามีนไม่ใช่สารแห่งความสุขนะครับ แต่มันคือสารแห่งความคาดหวังต่างหาก เป็นสารที่ผลักดันให้เราออกไปล่ารางวัล สมองหลั่งมันออกมาเพื่อสั่งให้เรารอดชีวิต ไม่ใช่เพื่อให้เรารู้สึกฟิน ปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละครับ ไอ้โปรแกรมเอาตัวรอดที่เคยช่วยชีวิตบรรพบุรุษของเราไว้เนี่ยกำลังถูกใช้เป็นเครื่องมือเพื่อแฮกสมองของเราในโลกยุคใหม่นี้เอง แอปพลิเคชันโซเชียลมีเดียเนี่ยแหละครับ คือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของการสร้างวงจรโดปามีนที่ไม่สิ้นสุด การที่เราไถฟีดไปเรื่อยๆ มันก็เหมือนกับการออกล่าหาข้อมูลใหม่ๆ พอเจออะไรที่น่าสนใจปุ๊บ โดปามีนก็จะหลั่งออกมาเป็นรางวัลเล็ก ๆ ให้เรา แล้วเราก็จะทำซ้ำไปเรื่อยๆ ติดอยู่ในลูปนี้จนลืมเวลาไปเลย แล้วกลยุทธ์ที่พวกเขาใช้ก็คือการสร้างโลกดิจิทัลที่ไร้แรงเสียดทานครับ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันว่านักการตลาดแล้วก็บริษัทเทคเขาทำยังไงเพื่อทำให้เด็กเอาแต่ใจในหัวของเรา เอาชนะนักบัญชีได้แทบทุกครั้ง กลยุทธ์แรก เรียบง่ายแต่ทรงพลังสุดๆเลยครับ นั่นก็คือการลดแรงเสียดทาน หรือพูดง่ายๆก็คือทำให้ทุกขั้นตอนมันง่ายที่สุดเท่าที่จะทำได้ มันถึงกับมีคนเคยพูดไว้เลยนะครับว่านี่คือการฆาตกรรมเหตุผล โหคำแรงมาก แต่ลองนึกภาพตามสิครับ ฟังก์ชันอย่างการซื้อด้วยคลิกเดียว หรือการสแกนใบหน้าเพื่อจ่ายเงิน มันลดระยะเวลาระหว่างความอยากกับการได้ของ ให้เหลือแทบจะเป็นศูนย์เลยทำให้นักบัญชีในหัวของเราไม่มีเวลาแม้แต่จะตื่นขึ้นมาทักท้วงเลยครับ เรียบร้อยไปแล้ว ต่อมากลยุทธ์ที่ 2 ครับ เรียกว่า decoupling หรือถ้าจะให้พูดง่ายๆ ก็คือ การแยกส่วนความสุขจากการได้ของ ออกจากความเจ็บปวดของการจ่ายเงิน อย่างบริการซื้อก่อนจ่ายทีหลังเนี่ย โอ้โห ตัวดีเลยครับ มันคือการดึงความฟินมาให้เราในวันนี้ แล้วผลักความเจ็บปวดไปให้ตัวเราในอนาคต ซึ่งสมองเรามองว่าไอ้คนนั้นน่ะเหมือนเป็นคนแปลกหน้าเลยนะครับ หรือการใช้บัตรเครดิตแล้วก็เหรียญในเกม มันทำให้เรารู้สึกเหมือนไม่ได้เสียเงินจริง ๆ ไปเลย จนกระทั่งบิลมาถึงนั่นแหละครับ กลยุทธ์ที่ 3 คือการจี้ไปที่จุดอ่อน ซึ่งก็คือสัญชาตญาณนักสำรวจในตัวเรา ที่โหยหาของใหม่อยู่เสมอนั่นเองครับ ซึ่งในอดีตเนี่ยทักษะนี้สำคัญมากที่ทำให้เราอยู่รอดมาได้ แต่รู้ไหมครับว่าอะไรที่น่าสนใจกว่านั้น ในเชิงลึกแล้วเนี่ยโดปามีนจะพุ่งสูงสุดตอนที่เรากำลังเลือกซื้อของ แล้วก็รอของมาส่งครับ แต่พอได้ของมาอยู่ในมือจริง ๆ ปุ๊บ ระดับโดปามีนจะร่วงลงทันที นี่แหละครับ คือสาเหตุที่ทำให้เราต้องกดสั่งของชิ้นต่อไป เพื่อไล่ล่าความรู้สึกฟินครั้งใหม่แบบไม่รู้จบ และมาถึงกลยุทธ์สุดท้ายครับ ซึ่งอาจจะน่ากลัวที่สุดเลยก็ได้ นั่นก็คือการใช้อัลกอริทึมเข้ามาโจมตีเราในจังหวะที่เราเปราะบางที่สุด คืออัลกอริทึมพวกนี้มันฉลาดมากครับ มันรู้เลยว่าช่วงเวลาไหนของวันที่นักบัญชีในสมองของเราเริ่มเหนื่อยเริ่มล้า หรือที่เขาเรียกว่า decision fatigue และนั่นแหละครับ คือนาทีทองที่มันจะยิงโฆษณาสินค้าที่ล่อตาล่อใจมาเสิร์ฟให้ถึงที่ เพราะมันรู้ว่าตอนนี้เราไม่มีแรงจะไปต้านทานสัญชาตญาณของตัวเองแล้ว พอเราเอาทุกอย่างมาประกอบกันเป็นภาพใหญ่นะครับ เราจะเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นมากเลยว่า คู่ต่อสู้ที่แท้จริงของเราเนี่ยไม่ใช่แค่ความอยากของตัวเองซะแล้ว แต่คือผู้บงการตัวจริงที่ทำงานอยู่เบื้องหลังฉากต่างหาก พูดง่ายๆ ก็คือ เราไม่ได้กำลังต่อสู้กับแค่ความอยากของตัวเองอย่างเดียวนะครับ แต่เรากำลังเผชิญหน้ากับทีมวิศวกรและนักจิตวิทยาพฤติกรรมที่เก่งที่สุดในโลก ที่ใช้ความรู้ทั้งหมดที่พวกเขามี เพื่อหาวิธีเจาะรูรั่วในสมองเราทำให้เราเลือกความสุขระยะสั้น มากกว่าเป้าหมายระยะยาวเกือบทุกครั้งไป และนี่แหละครับคือจุดที่สำคัญที่สุด เมื่อเรารู้แล้วว่าใครคือผู้ชักใยอยู่เบื้องหลังคำถามสำคัญมากๆต่อไปก็คือ แล้วเราจะเริ่มตัดเชือกพวกนี้ออกไปจากชีวิตเราได้ยังไง
หากชอบตอนนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง ติดตามพอดแคสต์ของเราในตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ Whisper Podcast by Breeze เสียงกระซิบของสายลม ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ